ม่วนบ่ไปโรงเรียนม่วนบ่ย่างบ่แต่ละมื้อย่างไปนำกันจักคน ไปนำกันจักคนไปโรงเรียนนี่ย่างกับไผแน่บ่ <laughs> ยังเมื่อยอยู่เพิ่นผู้ตักน้ำ
นี่นั่งกัดแม่บ่ได้สบายไข้ตลอดเลย
เป็นไข้
โดยไข้ตลอด
ลูกเคยลูกสาวเราก็เที่ยวมาดุอยู่บ่
ดูตื่นก่อนนี่มานี่ไปแท้แล้ว
ประเทศทางใด
จักผู้เพิ่ง
โดย
เขากินเขาไป
ยังเขายังบ่ทันกลมันเขาเองบ่
โดยเดือนสองเดือนสาม
โอ้เดือนสองเดือนสามเพิ่นกลมัน
โดย
เป็นฝีมือของบ่ Hieng แล้วปลูกนี่ต้นนี้กับต้นนี้ต้นนี้น่ะเบิดป้ายมันนะตัวนี้ป้ายมันบ่ยังมีแต่เนี่ยมากินก็จะมีคนมาออมให้นี่ลองถาม
เงินจางเขาก็ถามตลอดมาว่าชูจะเฮ็ดอีกบ่โหนี่ว่าคอยนี่เฮ็ด
ไผอยากเฮ็ด
ในบ้านนี่
บ่คันมีนั่นแม่หาเบิ่งมีไผอยากเฮ็ดนั่นลูกสิจ้าง
โดย โดย
แต่ว่าเฮ็ดบ่เฮ็ดแบบเก่าและบ่เก่าบ่ฮัก
โดยนั้นแม่ก็ไม่เยอะคือกันแบบเก่าเขาอย่าอย่าเหมาะเขามา
บ่คันเขาอยู่น่ะแม่ไปบอกเลยก็ได้และลูกสิลมกับเพิ่นเองอีเพิ่นเพิ่นอยู่ไสแม่ไปลมเบิ่งแม่ไปหาเบิ่งและลูกสิลม
นี่เฮินเขานี่มันเขาไปให้
โอ้เขาไปให้มันแล้วบ่มีเบอร์เขาบัดนี้สบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เราก็มาเฮือนที่สามก็คือเอาของฝากของตอนจากแม่ลินจั่งใดก็ต้องขอบใจแม่ลินเด้อที่อันมีน้ำจิตน้ำใจเอาของฝากของตอนเล็กๆน้อยๆมาให้ทางครอบครัวแม่น้องลอยนี่แล้วก็เข้าไปหาเพิ่นทางในก่อนพี่น้อง
นี่ลูกเอ้ย
โดยสบายดีแม่โอ้
เห็นหน้าลูก
โดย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 คิดฮอดคือกันนั่นแหละบ่ได้บ่ได้มาดนแล้วเฮ็ดจังซี่เปล่าว่าบ่แม่นลืมบ้านบางคูนแล้วบ่
ฮอด โดย
<laughs> เขาจะติดใหม่ได้ไหมลูกเคยบ่มาพี่บ่
โอ้ย
โอ้เป็นได้ข้าวน้ำลูกเคยแล้วเลย
ลูกเคยก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดแต่แม่ต้น
มันต้น
โดย
โดยโดย
นะ
แม่แม่ได้ลูกแล้วบ่
ยัง
ยัง
โดย
โอ้หัวน่ะเพบ่เนาะหัวนี่
เฮหมดโง่ควยลาย แม่บ่แพ้นึง
โดย
แพ้มันปุตลอดเลย
โดยโดยโดย
ประมาณ
เบิดเลยเนาะ
หอดสองเดือนทำ
แม่นบ่ฮอดสองเดือนครับ
เอ็ดห่างลัก
โดย
น้อย
โดย ลอยไปใส่น้องลอยไปใส่
โอ้โห ไปตักน้ำ
ตักน้ำโอ้น้ำกิน
โดย โดย
น้ำใสมีแต่ห้องน้ำใช้สะดวกอยู่บ่แม่
ลวก
น้ำก็โอเคเนาะไฟนี่ก็โอเคเนาะ
โดย
ก็ได้เข้าอันบิลลี่เอามาให้มันนั่นเบิดเลย
หมดแล้ว
โดยเออ
แต่ อันนั้น เดินก่อน
อืม นี่แหละอันนี้ แม่ลินเพิ่นฝากเอามาให้ มีกับข้าวสิบโล
โดย โดย
เอามาให้เพิ่นติดต่อมาเมื่อเช้านี้ ไปได้นอนบ่ได้พันหาเพิ่นบ่ บ่ได้พันหาแม่ลินบ่
พัน พันเป็นฮอดทางพัน ไอ้ได้เลย
พันอะไรพันเพิ่นน่ะ
เห็น แม่ไม่ได้สบายไข้ตลอดเลย
เป็นไข้
โดย ไข้ตลอด
ลูกเคยลูกสาวเราก็เที่ยวมาดุอยู่บ่
ดู ตื่นก่อนนี่มา นี่ไปแท้แล้ว
ประเทศทางใด
จัก ผู้เพิ่ง
โดย
เขากินเขาไป
ยังเขายังบ่ทันกลมันเขาเองบ่
โดย เดือนสองเดือนสาม
โอ้เดือนสองเดือนสามเพิ่นกลมัน
โดย
มื้อนั้นนั่น พอดีอัน ลูกคาเวียกแล้วให้ แม่ลินเพิ่นให้บิลลี่เอาข้าวมาให้พวกแม่หั่น เพราะว่าคันคันเฮาว่างแล้วเฮามาคันยามเพิ่นว่างแล้วให้เพิ่นมาแบบนี้นะ
โดย
แต่ไผมาก็ได้คันยามเฮาเฮาคาเวียกอีหลีเฮาไปทางอื่นเฮาก็บ่มา คันเพิ่นติดต่อหาเฮาได้แล้วเฮาบ่ว่างแล้วก็เฮามาแบบนี้ ไผมาก็ได้เบิด <laughs> สะอาด โอ้มาได้ลูกเลย
โดย
ได้ลูกจักโตนะ
หกโต
โอ้หลายแท้ หลายดีหกโต
เลี้ยงตลอดแบแบเขานี่ก็เชียร์แล้ว
แบกับไผ
เขานั่งแกด
สังเกตนี่
โดยเชียร์แล้ว
โอ้
ได้เลยสิบมือเชียร์นั่นน่ะเลี้ยงตลอด
แม่เสียแล้วแล้วเนาะจะเขา
แล้วบอกหามาเห็นเลยเท่านี้
โดยจักเขาไปเอากินอยู่ไสจัก เขาไปขายอยู่ไสเป็นเขาไปขายไปจัก
จัก
เขาปล่อยบ่ได้จังไดจึงเสีย
เออปล่อยมันเฮิกเลยจะปล่อย
อืม
ปล่อย มาเห็นจะคอยกับเลี้ยงอีก
ยานมันเข้าสวนเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าฆ่าเขาเจ้าพัน
รู้จักอยู่
เสียดายเบิ่งอันนี้ก่อนกกม่วงที่ลูกปลูกไปนี่ โอ้เนาะ ตัวนี้นะงามอยู่ตัวนี้นะ เป็นฝีมือของบ่ Hieng แล้วปลูกนี่ต้นนี้กับต้นนี้ ต้นนี้นะเบิด ปลายมันนะ ตัวนี้ปลายมันบ่ยัง มีแต่เนี่ยมากิน ก็จะมีคนมาออมให้นี่ลองถาม ลูกเราคิดว่า พอผิวกับอัน กับพ่อเขา ติ่งหันเขาว่างแล้วอยากให้เขามาเฮ็ดหัวให้แม่อันนี้มาลม ปัจจุบันก็ข้าวเวียกคือกัน บ่มีไผมาเฮ็ดหัวให้นี่อยากเฮ็ดหัวออมแบบเก่าหันแต่ว่าเฮ็ดงามกว่าเก่า
โอ้นั่นเชียวใครแน่ลูกเอ้ย งูคอยกับอุกตั้งนี่เบิ้งห่างนี่
แม่น
มันปุ๊ เอ็ด ชานกระดานนี่ก็ห่างมันลักก็ห่าง
แม่น
มันน้อยละ ทั้งห่างที่มันปุ๊ คอยเขามั่งคอยเอ็ด
แม่นแม่นแม่น
สิบมือดีที่มือขายตลอดมือก็โต ขายตลอด
แม่บ่ได้ไปกวด
ก็จะอึดเงินดู
อืม
เลย มัน
คือแม่แม่ฮู้บ่ว่าโรคประจำตัวของแม่เป็นโรคหยัง แม่แม่เคยไปกวดเขาเขาบอกว่าเป็นพยาธิหยัง
จักพยานยังเขาเออบ้านในโลกล่ะเขาว่าไม่ได้
อืม
มีไปจักเพลวไป นันตับนี่จักเพลวว่า
วัณโรคก็บ่แม่น เป็นจั่งใดอาการน่ะเมื่อยบ่แม่หรือว่าหรือว่าปวดเจ็บหยัง
เมื่อยเจอกันไอ ออกเลือดลูกเอ้ย
ไอออกเลือด
นั่น
น่าจะเป็นวัณโรคหลายกว่าแต่ว่าเขากวดพัดบ่ได้พบวัณโรค ก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยัง
ไอเยอะออก
โดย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  อะไร ไปกวดก็บ่ได้พบพยาธิบัดนี้ ไปกวดก็บ่มีเงินเนาะ
เออ
พอเฒ่านั้นตั้งแต่ระยะห่างเราก็บ่มาเลยบ่บ่เที่ยวบ่มาเลย
โดยไม่ได้
อ๋อ
มันนานเลย
ดีแล้วล่ะ ดีแล้วเราจะบ่มาวุ่นวายอีก
โดย
มีแต่นั่นแหละที่ว่าลูกเคยมาอยู่ก็ดีเนาะแม่ลูกเคยลูกสาวมาอยู่นี่เพิ่นอยากอยู่บ้านเพิ่น
อืม อืม
อยู่
เพิ่นบ่เยอะเขาไม่เยอะคอยจะมักเอ้ยลูกเอ้ย
แม่น แม่น
คอยก็บ่ได้ลูกผู้ชายก็บ่ได้ผัวก็บ่ได้เฮ้ยลูกอยู่นี่สบายเจ็บไข้ได้หนาวก็ลูกเบิ่ง
แม่นคือ
นี่ อยู่ไกลอยู่บ้องก็ต่างกัน
แม่นแม่เอาถึกคือแม่ลินน่ะอันแผนของเพิ่นเฮ็ดเรือนใหญ่นี่ก็คิดว่าลูกเขยสิมาอยู่เพราะว่าเพิ่นถามมันบ่น้อยหั้นแล้วว่าสิมาอยู่พี่เลยแล้วว่าก็เลยเฮ็ดเรือนให้แม่นั้นใหญ่สองห้องก็แล้วแหละแต่งแล้วแล้วเพิ่นอยากเมืออยู่บ้านนะจะเบิ่งน้องเพิ่นอีกคันบ่เนี่ยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดซ้ำเรือนใหญ่แบบนี้อะนะเฮ็ดพร้อมลมอยู่เรือนใหญ่ใหญ่อีหลีเรือนนี่นะเพิ่นบ่อยากอยู่ก็ห้ามบ่ได้เพิ่นก็มักอยู่บ้านเพิ่นหั้นแหละเนาะหากินหาอยู่ยาก
แม่สมัครเออลูกเคยลูกสาวอยู่ สบาย
โดย พวกลูกก็บ่ได้มาทางพี่สองเดือนแล้วได้
โดย
<laughs> คาเวียกลูกก็ไปหันไปนี่ตลอดวานซืนนี้ก็ลงสวรรค์หากมามื้อซืนนี้
โดย
แต่เมื่อวานนี้ก็ลงมานอนอยู่แถวบันดงแถวนั้นอีกแถวชายแดนไปบ้านสะแลว
ในอึดเขาเฮ็ดนะ เงินจ้างเขาก็ถามตลอดมา ว่าชูจะเฮ็ดอีกบ่โหนี่ว่าคอยนี่เฮ็ด
ไผอยากเฮ็ด
ในบ้านนี่
บ่คันมีนั่นแม่หาเบิ่ง มีไผอยากเฮ็ดนั่นลูกสิจ้าง
โดย โดย
แต่ว่าเฮ็ดบ่เฮ็ดแบบเก่าแล้วบ่เก่าบ่คัก
โดยนั่นน่ะแม่ก็ไม่เยอะคือกันแบบเก่า เขาอย่าอย่าบอกเขามา
บ่คันเขาอยู่น่ะแม่ไปบอกเลยก็ได้แล้วลูกสิลมกับเพิ่นเอง อยู่เรือนเพิ่นอยู่ไสแม่ไปลมเบิ่งแม่ไปหาเบิ่งและลูกสิลม
นี่เฮินเขานี่มันเขาไปให้
โอ้เขาไปให้มันแล้วบ่มีเบอร์เขาบัดนี้ คันบ่อยากให้เขาเฮ็ดเอานี่แต่เฮ็ดแบบส่ำเก่าหั้นแหละแต่ว่าเฮ็ดงามกว่าเก่าแบบเก่านี่ขี้ร้ายโพด
โดย
มันแบบเพไว
เฮ้มีฮอดเดินหนึ่งจำนวน มันห่าง
ปก
หนึ่งลักก็ห่าง
ปกตินี่ นี่คือเรือนชาวสุขนั่น ปีปลายสองปียังบ่มีปัญหาเขาเฮ็ดงามแบบนั้น
งามใช่ไหมนะ
โดยโดยโดย บ่มีเนาะผู้เรือนหลังนี้ว่าสิเฮ็ดให้แม่เนาะ
โดยอันนั้นคือลูกเขียนเบอร์ก็เลยจะล้ม
เออได้ได้ได้ฉันลูกเขียนเบอร์ไว้นะนี่มีแต่เพิ่นมาแต่ให้แม่แล้วบอกเพิ่น
โดย โดย
แล้วเพิ่นสิเอานำเท่าใดแล้วลูกสิลมกับเพิ่นอีกบัดนี้ว่าอยากให้
โดย
อยากให้แม่ปลูกผักปลูกหญ้าแบบนี้แหละมันจะบ่ บ่กินคันเราเฮ็ดแล้วนะค
โดยั
นบ่แล้วแบบนี้มันเพแบบนี้
มันเพชรเลิมาอึมาหมดค่อยปลูกมันเพอยู่มันนั่น
ควบคุมบ่ได้แล้วเนาะสัตว์หลายอยู่บ้าน
โดย สัตว์ลายลีลูกเอ้ย
<laughs> แม่เมื่อยคันคันเมื่อยนั่งนะแม่นั่งก็ได้แม่มานั่งพี่
ลาย
โอ้ย
แม่โอ้ยลูกเอ้ยตายของตายเลย
เออนั่งนั่งนั่งเอาก็ได้มันมันเมื่อย
ของตายเลยแม่นี่
<laughs>
ไข้ตลอดมือสิบมือที่มือไข้ตลอด
เออนั่นแหละเฮ็ดอะไรพยาธิบัดยามมันมาเยี่ยมมายามแบบนี้แหละพยาธิบ่ว่าไผ
โดย
อื โอ้เย็นคักอะไรอยู่นี่เทพื้นเทหยังนี่เฮ็ดเตียงนอนนี่แหละกลางเว็นนี่เย็นนางลอยไปแต่ด้นมาไปตักน้ำ
โดย
ตักอยู่ไส
น้ำห้วย
โอ้ตักอยู่ห้วยเพิ่นก็ไปปกติก็ไปโรงเรียน
ไป
นั่นแหละแม่ลินกับเพิ่นอยากให้คือลูกของแม่คือนางลอยนี่อยากให้เข้าโรงเรียนอยากให้เขามีอนาคตนะแม่
โดยจะถูก
ถึงแม่บ่ฮู้แต่ว่าลูกอยากให้เขาฮู้เขามีความรู้ความสามารถนี่แหละตอนนั้นตอนนั้นซื้อชุดนักเรียนแม่ลินเพิ่นก็สั่งให้ลูกนั่นแหละ
โดย
พาเขาไปซื้อแต่ว่าลูกนั้นคาเวียกเพราะลูกนั้นตอนนั้นลูกบ่ได้เดินสายนี่นะเดินสายป่าแหละบ่ค่อยว่างตลอดนะ
โดย
ไปตลอดอีกอย่างก็คันฝนตกก็มาพี่บ่ได้ทางบ้านพวกลูกครับมันซอกลีกอยู่ทางนอก
โดย
ออกมาในเมืองยากหรือลงมาพี่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเข้ามาเมืองหันยากทางขี้ตมก็เลยบ่ได้มาแล้วก็ช่วงเอาข้าวมาให้ก็คือกันเพิ่นติดต่อหาลูกนี้ให้ลูกเอาไปให้ครอบครัวละสอบแต่ลูกคาเวียก
โดย
เลยบ่ได้มาอีกนี่น่ะเพิ่นสิมาหาพวกแม่เด้
โดย
เดือนนี้แหละแต่ว่าเพิ่นยังบ่บอกมื้อซื่อๆมีแต่เตรียมไว้
โดย โดย
เดือนนี้แหละบ่พอเท่าใดมื้อนี่เพิ่นสิมามาหาพวกแม่
โดย โดย
เพิ่นยังบ่บอกมื้อซื่อๆมื้อเช้านี้ลมกับเพิ่นเพิ่นแชตมาว่าอันลูก Hieng เอาข้าวสารสิบโลแล้วก็มีคนละแก๊สเด้อไปให้พวกเพิ่นอยู่พุ่นน่ะไปเยี่ยมยามทำข่าวทางพุ่นแน่เพิ่นว่าคิดฮอด
โดย
คักแล้วบัดนี้ไฟก็มีแล้วน้ำก็มีแล้วเฮือนก็แล้วเทพื้นอีกยังแต่หัวนี่แหละมันเทตอนนั้นกับแม่ลินเพิ่นก็จ้างให้เจ้าเฮ็ดให้อยู่แต่เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยมันก็เขาเจ้าเฮ็ดบ่ดีบ่มันมันก็เพเบิดงัวบุหน่อยหนึ่งมากหน่อยหนึ่งมันก็เพมันก็หัก
งัวควายก็เขามีฮอดชั่วโมงเขาเลี้ยงอยู่กองป่าเมื่อแล้วหลายมีอุฉะนั้นอุลายขมือมีแผล
อืม เพเนาะ แม่นแม่นแม่นนั่นแหละนั่นแหละคิดว่าอันอ้ายพ่อพิวกับพ่อติ้งนั่นระว่างเลยอยากให้สองคนนี้มาเฮ็ดให้แม่
โดย
พวกเฮาก็สิให้ดอกเรื่องเงินเรื่องคำให้เพิ่นนั่นแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เพิ่นคาเวียกนะ
โดย
เลยก็คือแม่ว่าแล้วให้แม่ลมกับเขานี่เบิ่งให้เขาโทรหาลูก
โดย
ว่าสิเอานำเท่าใดคันว่ามันถูกเฮาก็สิจ้างคันมันแพงหลายก็บ่ไหวเพราะว่าเฮายังมีหลายอย่างอยู่ย่างเอาว่าไปโรงเรียนแต่ละมื้อนะนางลอย
โดย ยังยังตลอด
จักคนทั้งเบิดไปโรงเรียนนำกัน
เฮือนเขานี่เฮือนนางกัดเขาพิ้วเขาพอติ้งเขาจะลัดตลอดเขานี่ยังทันได้ลัดยังเขามือลื้อนี่ยัง
อืม ไผในขี่รถ
ในบ้านนี่ผู้เช่าอันนั้นเขาชื่อย่างตลอดเขาสามสี่ห้าละเฮินนี่
โดย
ย่าง
อยู่ในบ้านนี่นอกจากที่ว่าแม่ลินส่งเสียให้เขาเรียนน่ะครอบครัวอื่นเขาก็เรียนคือกัน เขาก็ส่งลูกเขาเรียนคือกันบ่
เออ แม่นเขาเห็นเห็นเขา
เออแต่ว่าเขาก็ไปเรียนคือกัน
โดย นี่นะหาลังเฮินนี่มันนั่น
โดยโดย เออเราก็ไปเฮ็ดเวียกน้อยๆเราไปเฮ็ดเวียกหยังไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นนั่น ตัดมันหรือตัดหยังตัดไม้วิกบ่
นั่นนะ เขาน้อย
โดย
เออจ้างตัดไม้วิก จ้างชื่อพุ้ย
อืม
จ้างทาก
อืม เดี๋ยวมาเทื่อนะคาเวียกแล้วเดี๋ยวนี้ ไผก็คาเวียกคางาน
แม่ไข่ก็ไม่ได้โทรโทรเรื่องเขาไป
แม่นละแม่นละ ลูกสาวแม่น่ะเราขับรถเป็นบ่สาวน้อยน่ะ
มันเป็นเป็นนี่มาโพมันถือไปนะ
อืม โอ้ อยู่ในบ้านนี่แหละแล้วว่าเขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวให้เกี่ยวข้าวให้ข้าวนา
แล้ว
บ่แล้วเนาะ
บอนมือบอนแล้วบอนมาแล้วยัง
บางอำเภอก็ยังบางอำเภอก็แล้ว
ผู้ก็เอ็ด หลายคนมาเลยเอ็ดหายอึดอยาก
แม่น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 
แท้ รับจ้าง
มันยังใครในแบบมันมีหม้องหม้องให้เฮ็ดเวียกนะหม้องแท้หม้องรับจ้างนะ ยังดีอยู่คันเรามีสุขภาพเราแข็งแรงนะ
เออลูกเออคันสภาพแข็งแรงได้กินมาเผ็ดเป็นหนัวนี่แบบแม่เนี่ยเออสิบมือดีสี่มือไทย ไปมือหนึ่ง ชื่นนี่เออ จะตายเลย
เป็นหยัง
เมื่อย
เมื่อย
แต่ตอนเช้าแรกมาได้เมื่อยไข่ ขมังนะ
บ่มีคนเฮ็ดเวียกเนาะนี่แหละที่ว่าแม่ลินนะพี่น้องที่ว่าแม่ลินเพิ่น
โดย
ช่วยครอบครัวนี้ช่วยแม่น้องลอยนี่ก็คือเพิ่นนั่นบ่มีผัวแล้วก็ บ่มีลูกชายและเพิ่นเองก็ลูกยังน้อยแน่ลูกสาวผู้ใหญ่เพิ่นได้ผัวไปอยู่บ้านอื่น ส่วนลูกสาวนางลอยหั้นมันยังน้อยอยู่ประมาณ แปดเก้าปีสิบปีนี่แหละยังน้อยยังเฮ็ดเวียกช่วยแม่บ่ได้ และผู้แม่ก็เฮ็ดเวียกบ่ได้บัดนี้สู้พร้อม เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสงสารเพิ่นอีดูสงสารเพิ่นช่วย ส่งข้าวส่งน้ำแล้วก็ส่ง ให้ลูกหลานเข้าโรงเรียน ให้เด็กน้อยเขามีอนาคต ที่แบบ เพิ่นเฮ็ดเรือนให้ เฮ็ดห้องน้ำให้แล้วก็เอาไฟเข้าเจาะน้ำให้แล้วก็ ดึงท่อน้ำท่อหยังลงให้ครบเบิดทุกอย่างเลยนะ ด้วยเหตุนี้แหละที่ว่าเพิ่นสงสารเพิ่นอยากช่วย ให้แม่นางลอยแบบว่ามีอยู่มีกิน บางคือข้าวนี่ก็บ่ได้ส่งทุกเดือนโดนๆมาให้เทื่อนึงเพราะว่าคือเพิ่นเอาข้าวแล้วก็เพิ่นให้แม่กินคนเดียวนะ
โดย
บ่ต้องให้ผู้นั้นผู้นี้เพราะว่าคนอื่นนี่เขายังมีแรงคือแม่ลินเพิ่นเว้าเขายังมีแบบมีเหือมีแรงเอาไปรับจ้างรับบายได้แต่ว่าคือแม่นี่คันว่าแม่ลินบ่ให้ผัดบ่มีหยังเลยนะ
โดย โดย โอ้ย
ก็เลยแบบเพิ่นอยากให้แม่ละ แม่ไว้กินแบบนี้ คือลูกสาวลูกชายเขาก็ยังมีแบบ เขามีเหือมีแรงเขาก็ไปหาได้แต่ว่าคันจะเป็นเนาะกินนำเฮาก่อนก็ได้บัดแล้วเขาก็เขามีเขาก็มาให้เฮาอีก เพราะว่าเป็นลูกเฮาเองคนครอบครัวเฮาเอง
เขาไม่ได้เอาค่ะไม่ได้เอาเขาเขาเขากินคนเดียว
เฮ็ดได้ในชีวิตเฮาก็แบบนี้แหละพี่น้องบ่ฮู้ว่ามื้อใดมันสิเจ็บมื้อใดมันสิเป็น เจ็บแล้วก็ มันก็เลือกบ่ได้นั่นแหละ เจ็บก็ต้องอดทน คันคนเคยอยู่ในจุดนี้ก็สิรู้แต่ว่า ผู้บ่ได้อยู่ก็บ่ได้รู้ว่าว่าความยากลำบากแนวใด แต่ก่อนนี่เฮือนอยู่แม่น แต่ก่อนอหลีก่อนก่อนแม่ลินเพิ่นเฮ็ดตัวนี้ให้แม่นแม่อยู่ไสก็
อยู่พุ่น
หลังน้อยๆนี่
ลังอยู่พุ่น ดินข่อยลูกเอ้ย
เอออยู่พุ่นเนาะ
โดย เอาเพบัด
อืม
นั่น
มีผัวตอนนั้นก็ผัวบ่เฮ็ดบ่หาเนาะบ่เฮ็ดบ่หาบ่ซอยเวียกซอยงาน
โดย โดยโพก็ไปพุ่นโพนั่นน่ะป่า
แม่น
เลิกก็ไม่ฮู้เฮ็ดเลิกก็ไม่ฮู้
บางเทื่อนี่เราก็รู้แต่ว่าเราขี้คร้านหลายกว่าคิดว่า เพราะเรานี่ เราบ่ได้เจ็บบ่ได้โซได้เรานะ คันเจ็บโซเราไปบ่เป็นอันนี้พัดเราไปทั่ว
ไม่เจ็บไม่สู้
ทั่วทุกบ่อนเราไปตลอดหาขายยอกขายยาแบบนี้
ไปตลอด
แต่เราตั้งบ่อยากซอยอันที่ว่าเราเป็นเราก็บ่อยากเฮ็ดซอยนะ เลิกได้ก็ดีคือแบบ ต่างคนต่างแยกย้ายกันอยู่บัดนี้เฮ็ดใบหย่าหกหย่าร้างทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ว่าอยู่นำกันก็บ่เฮ็ดบ่หาบ่ซอยก็มันก็ ยุ่งยากคือเก่าหั้นแหละ
อยู่นำกัน เพลงจะไปไป ยาก็ตามเจ้า
แม่น
ไปเสร็จแล้ว
จักปีแม่เอากับลาวน่ะ
สองปี
สองปี
ดู ชามนี่ก็ปะเลย
สิเข้าปีที่สามแล้วปะกันเลย
ดู
ตอนปะนี่แม่นแม่แม่ขอปะกับลาวบ่หรือลาวนั่นปะกับแม่
เว้ากัน เว้ากันก็มันก็มันเยอะอยู่ไปตลอด อย่าไปตลอดข้อยก็อดไม่ไหวเวียกมาได้เฮ็ดเลิกมาได้เฮ็ดมีแต่ไปตลอดข้อยก็ปะใช่
อืม
อยู่นำกันอยู่เพลอหนึ่งเงินหนึ่งเบาเบาเอ็ดนี่เอ็ดนั่นก็ไม่นี่ก็เราเฮอเอ็ดก็ไม่ได้เอ็ดมือจะไปตลอดอยู่เพลอนำกันเอาละไปมาเพชรมาเป็นนัวเข้าน้ำจำป้าก็ไม่เห็น
อืม
แล้ว
เนาะแม่นความแม่แหละคือแบบเราก็มาพึ่งเราว่าแหล้วเนาะเราผัดสุขภาพก็บ่ค่อยแข็งแรงเราผัดมาพึ่งนำเราข้าวนำซ้ำปลาให้เราแบบรับภาระเบิดทุกอย่างมันก็บ่ได้คือแม่ว่าแหละบ่จักเฮ็ดบ่จักหาบ่จักช่วยเวียกช่วยงานแม่นๆๆแบบอยู่เราอยู่นำแม่นี่เราก็แบบเคยมีปัญหาเคยแบบร้ายผิดกันกับเลาอยู่บ่หรือว่าบ่สู่อยู่นำกันน่ะ
อืม เลย เลย เพชรเออ
คือลูกแม่
เพชรบอกไม่พังเพชร
โดย
บอกหนึ่งบอกไปหนึ่งบอกหนึ่งไปหนึ่งเพชรเถียงกันจะเพชร
โดยคือลูกของแม่สองคนนี่รักกับแพงอยู่บ่แม่ตอนอยู่นำกัน
แทงนั่นเออแทงจะมันดูคนนั้นแทงมือมันด่ามันด่าเออ
ยังบ่แม่นลูกเจ้าของเนาะ
เลย
ก็บ่ปานใดแหละแต่ว่ามันก็ขึ้นกับคนบางคนบ่แม่นลูกแท้ๆนะลูกเลี้ยงลูกหยังเขาก็รักเขาก็แพงหั้นแหละแต่ว่ามันก็อยู่ที่คนเราฟังแล้วก็ชีวิตมันเลือกเกิดบ่ได้คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเอาผัวก็ผัวบ่เฮ็ดบ่หาบ่ช่วยอันนี้ก็มันไปย้อนเรื่องเรื่องอดีตเรื่องเก่าหั้นแหละแต่ว่าจะเล่าให้บางคนที่ว่าบ่ทันได้รู้เรื่องนี้นะให้ฟังไป
ด
ไปได้
ี
ม่วนบ่ไปโรงเรียนม่วนบ่ย่างบ่แต่ละมื้อย่างไปนำกันจักคน ไปนำกันจักคนไปโรงเรียนนี่ย่างกับไผแหน่บ่ <laughs> ยังเมื่อยอยู่เพิ่นผู้ตักน้ำ
แน่นกัด
เรียนได้แล้ววะได้บ่ ขาดจักเทื่อแล้วปีนี้บ่ทันขาดบ่หรือขาดแล้วบ่ทันขาดเลย ไปคู่มือเออดีแล้วดีแล้วบ่ต้องขาดคันเราบ่มีเวียกจำเป็นอะไรนอกจากแม่บ่สบายบ่มีผู้เบิ่งแม่ก็จึงขาดขอนำเพิ่นคันว่าเราบ่ค้างคาหยังก็ไปโรงเรียนแล้วตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนบ่แม่นหยังดอกเราสิมีอนาคตที่ดีอะนะอนาคตเราดีขึ้นเฮ็ดให้เรามีอนาคตเรามีความรู้ความสามารถดีแหละที่ว่าคือแม่ลินเพิ่นอยากมาส่งเสริมให้พวกน้องนุ่งได้เข้าโรงเรียน
สาธุลูกเอ้ย
โดยโดย
แม่จึงหักแพงหักแพง
แม่ลินสิบ่หาเด้แม่ลินสิมาพี่เด้สิมาเดือนนี้แหละเกียมเด้อหาอาหารให้เพิ่นเด้อ <laughs> เพิ่นสิมาประมาณยังบ่บอกมื้อนะแต่ว่าเพิ่นสิมาแล้วแต่ว่ายังบ่บอกมื้อเพิ่นสิมาเดือนนี้เดือนสิบเอ็ดนี่แหละยังบ่ฮู้ว่าวันที่ใดหรือเพิ่นสิมาเลยมาแจ้งข่าวดีให้พวกน้องนะ
โอ้
ว่าแม่ลินสิมาเบิ่งไผสิไปโรงเรียนไผสิขาดนี่เพิ่นสิเบิ่งเองแล้วบัดนี้อืมแบก็ทันได้ลูกซ้ำ
แม่เขาอันนั้นเขาพอพิวอันนี้พอเต็งนี่ได้ลูกแล้วค่ะ
อืมได้ลูกแล้วยังแต่แม่แม่ยังบ่ทันได้ลูก
โดยได้ลูกแล้ว
โดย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 เอาหันคอนมีแต่ขอขอบใจแม่ลินเนาะขอขอบใจแม่ลินนั่นที่ว่าเพิ่นให้เราเป็นสะพานบุญเอาเครื่องของมาให้ครอบครัวแม่นางลอยนี่นางลอยนี่แล้วก็นั่นนี่มันจะมีข้าวละสิบ สิบโลกับมีแก๊สหนึ่งเอามาฝากมาตอนมาเยี่ยมมายามถามข่าวทั้งนี้แล้วก็จุดประสงค์ของเราก็คือสิมาเบิ่งอันสร้างที่ว่าอ้อมหัวให้เพิ่นหั้นแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้พอสร้างสร้างบ่อยู่ก็เลยเอาเป็นว่าให้เพิ่นติดต่อหาเราอีกเราก็สิปะเบอร์ไว้ในนี้จั่งใดก็ต้องขอบใจแม่ลินเด้อที่
โอ้
ฝากเครื่องฝากของตอนให้ทางครอบครัวนี้แล้วก็ฝากให้เราเป็นสะพานบุญให้เพิ่นขอให้แม่ลินจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอายุมั่นขวัญยืนเด้อแล้วก็เวียกงานรับราบรื่นเด้อแม่เด้อเอ้าขอบใจหลายๆแล้วก็ต้องขอขอบใจ
สาธุ
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็เบิ่งในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอบใจหลายๆแล้วก็ขอบใจทุกคอมเมนต์ทุกอย่างที่ว่าให้เฮาไปถ่ายบ้านนั้นบ้านนี้แล้วก็แนะนำเฮาทุกอย่างนั่นแหละก็ต้องขอบใจหลายๆแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงคือกันสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนไปก่อนพี่น้องขอขอบใจ
สวัสด
บาย
ี